สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็ พามาเบิงรถดำรถแมคโครพี่น้อง อยู่กับทีมงานเจวันเนาะครับ อ่าโชเฟอร์เฮากับจันเปีย นะครับ อ่าพี่ล็อกกี้นะครับนี่ ล็อกกี้ ร้อยเก้าห้าวะครับ
ไหนครับผม
ร้อยเก้าห้าวะรถอ่ะ
ร้อยแปดห้าครับ
ร้อยแปดห้าตัวอ๋อ
แต่มัน เครื่องนอกกับร้อยแปดห้าครับของไทยวันร้อยเจ็ดห้าครับ
โอ้โอเค
ร้อยแปดห้า
ครับครับครับโอ้ ระยะทางสามกิโลได้เลยเนาะ
แล้วเดียวมาครับ
แม่บ้านจากนี้ไปพุ่น
มาฮอดปากทาง
เนี่ย
ฮอดปากทางได้ครับสาม
สามโลได้เลยเนาะเออโอ้ประมาณสามโลไปกลับก็เอาตีไปหกโล
ผมเล่นเป็นราคาขาละ เจ็ดโลครับ
รวมรวมทั้งไปทั้งกลับเจ็ดโล <laughs> ไป
ไปกลับสิบสี่ครับ
<laughs> ไก่ตัวเดียวเที่ยวเท่าไรบัดนี่
สามร้อย
สามร้อย อ๋อ
ก็ไม่ได้รถไหลครับ
เออ
ไอ้โบราณไอ้โบราณ
ไอ้โบราณ อ่ะ ร้อยแปดสิบห้าแรงมากครับ พี่ล็อกกี้นะครับ หินตาลการยางนะครับ โอ้ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาก เสียครบเสียครบล่าครับ <laughs> ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมากครับ อันนี้คู่แฝดยักษ์เขียวครับ ของเสียปิ๊ก อันนี้เป็น ของเสียครบล่าครับนี่ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาครับ เอาว่าคำด้วย โอ้ <laughs> เสื้อวางไหนเหรอ
มาเรียนมาเรียน
ฮะ
มาเรียน
วลิตโอ้ ผู้บ่าวจำหน่อยครับ หนุ่มวลิตนะครับ
มาเรียนดับซิ
อ่าวลิตโอเคครับผู้จักแล้วบาทนี่วลิตดั้มซิ่ง เอาเอาท่าแล้วบาทนี่ กินเขา ใส่ไว้แท้ เที่ยงแล้วบ่ เที่ยงแล้ว เอาดินบ่นี่ เอาดินก่อนวลิตดั้มซิ่ง
กินของกันแถวนี้ก็
กินเขากันบ่
กินของเที่ยงอ่ะ
คือ คือกินมาแล้วเนาะคือสัตว์มาใช้เอี่ยมเป่งแล้ว เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิไปน้ำดอก กินเขาก่อนก็ได้ โอ้ ใส่คักใส่แด่แต่ฮะ
เนี่ยมาขาดมาแล้วเปลี่ยนเลยเนี่ยหัก
แนบ
แน่นอน
เออ <laughs> เออเอาเอาเสียปิกเสียปิก
แน่ไก
ประมาณจักโล
เจ็ดโล
ไปกลับ
บ่เนาะขาเดียว
ขาเดียวเจ็ดโลโอ้สิบสี่ เห็นปะ
แน่น ขาเดียวเจ็ดโล
สิบสี่กิโล เสียคอบล่าครับ อันนี้เสียปิก <laughs>
เดี๋ยวปริ
เสียปิก เดี๋ยวจอดกินข้าวก่อนบ่
เขาจะจอดเขากันนะครับ
เออกินอยู่ไสนี่เถียงนี่บ่
ทางวัดถูก นี่นี่ข้างในแม่บ่ได้ไอ้เขาเจ้าบ่เลี้ยงได้อยู่นี่
โอ้อยู่ทางในพุ่นบ่
ในตลาดพุ่นล่ะ
โอ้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 
อันนี้มาขอแล่นเพิ่นตักดินให้เพิ่นปกติเขาก็เลี้ยงนั่นล่ะเพิ่นปกติแม่อันนี้เพิ่น
เออเออ
ขอซื้อดินให้เพิ่น
อ๋อ
หากินไผกินมัน
ต่างคนต่างเอาไปเท
แม่น
ว่าอยู่ว่าหันถามอันผู้ยกขับล็อกกี้ว่า ล็อกกี้สีอันเขียว
เอออันนั้นล่ะเป็นโรงงานผู้นั้นล่ะ
ๆลงน้ำกันบ่
เสียหำ แม่น
เออ ไป
ไปเอา
เสียปิกว่ามีผู้สาวบ่เสียปิกหรือหาอยู่ โอ้ โอ้ อืม อ่ะวันนี้มาอยู่กับเสียปิกนะครับรถดั้มซิ่งเมืองไพรพี่น้อง จัดเต็มขนาดครับมื้อนี้ <laughs> รถดำสิบสองคันครับมื้อนี้ เดี๋ยวเขาไปเบิ้งหม่องเพิ่นเอาดินไปเทนะครับทั้งตัวเมืองอำเภอศรีเฮาพุ่นพี่น้องมื้อนี้ โอ้มาเย็นแต่แอร์
อื่นมาเด้อมื้ออื่นนี่
ฮะ
อื่นมา
มื้ออื่น
แม่น
ได้แล้วบ่
ได้แล้วครับ
มื้ออื่นเขาจะเอามาส่งบ่
แม่นครับ
เอามื้ออื่นฉลองรถแมคโครใหม่ครับมื้ออื่นนี่ของเสี่ยปิ๊ก ร้อยยี่แม่นบ่
แม่นครับ
ร้อยยี่ อ่าเป็น ไอ้โกเบ
มากี้
อ่าเป็นโกเบเป็นมักที่ร้อยยี่ อ่า อ่าเดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวสิไปรีวิวให้เสี่ยบิ๊กจัก คลิปเนาะครับ อ่ามื้อนี้ก็เบิ่งโคมาสูไปซะก่อนมื้อนี้ <laughs> ทีมงานเจวันนะครับทางอำเภอเสลภูมิครับพี่น้อง นี่เบิ่งแน่ครับบ่อเพิ่นทางนี้โอ้ใหญ่ครับดิน ซื้อเหมาซื้อ ไว้เป็นสิบไร่เลยครับ เพิ่นให้ลูกชายมาขำบ่เสียครอบล่า
แม่นครับ
ในเฟซเพิ่นไอ้ทิพยะบ่
แม่น
ซื้อเฟซเพิ่น
ครับ
ว่า โอ้ ทิพยะมนตรีดิ นี่ผู้สาว ผู้ใดสนใจนะครับผู้บ่าวปิก นี่เสี่ยปิกเด้อครับบ่แม่นผู้บ่าวธรรมดาครับ แมคโครมีแมคโครอยู่สองคันทางดัมซิ่งเมืองไผ่นะครับ ผู้ใดสนใจก็ ทักมาหาสมบัติดัมซิ่งสิติดต่อให้ผู้สาว แถวบ้านเฮานี่แถว ทางพุ่นก็ได้ ทางบ้านนั่น อันอีหยังก่อศรีวิไลทั่วพุ่น <laughs> ศรีวิไลทั่ว เอามื้อนี้เดี๋ยวจังน้อยจัง ไปนั่งกินข้าวจะข้าวครับจอดกินข้าวจะข้าวก่อนเสี่ยปิ๊กคนหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวจังติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องซ้ำซะก่อน อย่าลืมเด้อผู้สาว สนใจทักมาเลยเสี่ยปิ๊กนะครับ เดี๋ยวติดต่อให้ ลาสำนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ